สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันเห็นโครงกระดูกคนหรือสัตว์ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร คุณกำลังจะหมดเคราะห์ ทุเลาจากการอาการเจ็บป่วย ดวงคุณกำลังไปได้สวยมีคนมาช่วยอยู่ไม่ขาดสาย อาจจะได้เงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน ให้ระวังเพื่อนรอบตัว แต่ถ้าฝันเห็นกระดูกออกมาจากเนื้อ ให้ระวังอย่าเชื่อใครง่ายนักจะเสียหายหนัก ด้านการเงินการงานต้องมีเรื่องให้ปวดหัวก่อนถึงจะหมดเคราะห์ อาจกำลังจะมีเหตุให้เสียทรัพย์ อาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อแก้ปัญหาชีวิตบางประการ ซึ่งอาจหมายถึงชีวิตของคุณหรือคนรอบตัวคุณก็ได้ ดังนั้นช่วงนี้ควรมีสติในการใช้เงิน ควรสำรองเงินเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไว้ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงเจอสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลัง ด้านความรักคนไม่โสดอย่าคิดแม้แต่จะมีกิ๊ก เพราะจะมีแต่ความยุ่งยากวุ่นวายตามมาอย่างไม่คาดฝัน คุณจะพบคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจ ไม่ว่าคุณยังโสดหรือไม่ก็ตามเรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่น มีงอน มีหึงหวง มีทะเลาะเบาะแว้งบ้าง เรียกว่าคู่ทรหดก็คงได้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ